ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับเช้านี้วันเสาร์นะครับแกะกล่องพัสดุครับ มีพัสดุส่งมานะครับมีพระเครื่องที่ได้เช่าบูชาไว้นะครับแล้วส่งมา1องค์นะครับเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันนะครับว่ามีอะไรแต่ก่อนอื่นขอฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะ ตอนนี้อยู่หน้าร้านนะครับ พัสดุมาพอดีก็แกะกันตรงหน้าร้านเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสได้เช่าได้ มีวัตถุมงคลใดนะครับที่จะเอามาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับในแบบฉบับของปูพระเครื่องนะครับนี่เดี๋ยวแกะก่อน โอ้โหถ้าแกะมาจึบเข้ามือนี่เรียบร้อยเลยนะไม่เข้านะต้องไม่เข้านะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวดูกันต่อดูกันต่อนี่โอ้นี่ถ้าแบบแกะมาแล้วเขาห่อมาแบบนี้ดีเลยเนี่ยครับมันจะพระจะไม่ขยับเนี่ยอย่างเงี้ยดีเลยนะครับเอาสกอตเทปอะแปะที่องค์พระกับกล่องอีกทีนึงส่วนใหญ่ถ้าผมเป็นคนส่งนะผมก็จะทำแบบนี้นะครับโอ้พี่คนนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับจะส่งมาให้ผมถูกใจมากนะครับและพระข้างในก็มีมูลค่านะครับ เป็นพระเนื้อผงด้วยนะครับ ก็เลยต้อง ห่อแล้วก็แพ็คมาแบบนี้นะผมคิดว่าดีเลย โดยส่วนตัวนะครับแบบนี้ดีเลยครับ ถ้าเกิดใครจะส่งมาก็ขอให้เป็นลักษณะแบบนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูภายในกันต่อนะครับว่ามีอะไรนะครับนี่เขาห่อ bubble มาอีกชั้นหนึ่ง มันต้องอย่างนี้แหละครับ ทั้ง bubble ทั้งก็สเทปกาวนะครับแปะที่กล่องด้วยนะ จะแกะออกก่อนแกะออกนะครับ ดูข้างในกันนะครับว่าจะถูกใจไหมนะครับอย่างที่เห็นหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าชัวร์ครับพี่คนนี้สุดยอดครับ เมตตาแบ่งปันให้มานะครับนี่ ได้มาแล้ว ตรงนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดโดยรวมนะครับทั่วไปทั้งหมดนะเดี๋ยวผมเข้าไปทำให้ดูในห้องอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์ไว้ก่อนนะแล้วก็ดูโดยรวมกันแล้วกันนะครับว่าตรงนี้นะครับตรงหน้าร้านนี้แกะออกมาแล้วมันเป็นเช่นไรนะครับส่วนรายละเอียดทั้งหมดนะครับส่วนเรื่องราวแล้วก็ตัวเนื้อขององค์พระยังไงเดี๋ยวผมเข้าไปทำเป็นคลิปให้ชมอีกทีในห้องแล้วกันนะครับจะได้เงียบๆหน่อยนะครับแล้วก็
ดูรายละเอียดกันได้ครบนะครับอันนี้โดยทั่วไปนะลักษณะขององค์พระนะครับด้านข้างด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังนะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยนะครับเนื้อดินนะ ลักษณะทั่วไปเป็นแบบนี้นี่ฐานนะครับหนาปักเลยองค์นี้ล่ำๆเลยครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปติดตามชมต่อในคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปทำให้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีหลวงพ่อโตนะครับ บางกระทิงนะ มาให้รับชมกันนะครับหลังจากที่แกะกล่องพัสดุออกมาแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวขึ้นกล้องไปพร้อมกันนะ อันนี้นะครับลักษณะโดยทั่วไปนะครับ พิมพ์ทรงที่เราเห็นนะครับตรงนี้ก็คือหลวงพ่อโตกุวัดบางกระทิงนะครับให้เพื่อนๆจดจำตัวองค์พระนะครับตัวพิมพ์พระก่อนนะอันดับแรกเลยนะครับถ้าเราจำพิมพ์พระได้นะครับเราก็เหมือนกับได้หนึ่งขั้นแล้วนะเวลาเราไปเจอที่ไหนนะครับ รูปแบบขององค์พระนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนประกอบในการพิจารณาและตัดสินใจนะครับเก๊แท้หรือ ท่านจะเช่าหาบูชาก็ดูให้มันพิมพ์ทรงให้มันได้นะครับอย่างน้อยนะครับเป็นที่แรกก่อนนะ ประการแรกก่อนอันนี้นะครับองค์นี้ที่นำมาให้ชมวันนี้นะเรียกกันว่าเป็นองค์ปางมารวิชัยนะครับ กุวัดบางกระทิงนะอันนี้กุเก่าเลยนะครับ ดูจากผิวพรรณวรรณะนะครับ อายุอานามก็ ของเก่า400นั่นแหละครับ หลวงพ่อโตนะครับ มีด้วยกันอยู่หลายกุนะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอย่างที่เห็นนี้คือกุวัดบางกระทิงแล้วก็ยังมีกุวัดตะไกนะครับกุวัดมเหยงกุวัดใหญ่นะครับกุวัด มหากุวัดบึงพระรามนะครับกุวัดลางเข้ในกทมเองก็มีนะครับแต่ว่าที่หลักๆเลยนะครับที่นิยมเล่นหากันนะครับ ด้วยราคาเนี่ยค่อนข้างจะมีราคาขึ้นมาเลยนะครับ ก็เป็นหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนี่นะครับที่ได้รับความนิยมนะเป็นต้นฉบับต้นแบบเหมือนกันนะครับ ระหว่างที่ผมพูดนะครับผมจะพยายามพลิก รูปลักษณ์ขององค์พระให้ดูไปก่อนนะครับแล้วเล่าเรื่องราวไปเรื่อยๆนะแล้วยังไงเดี๋ยวเรามาขึ้นกล้องกันอีกทีนึงนะครับดูเนื้อข้างในว่า ลักษณะเป็นเช่นไรนะครับรอยตรงไหนอย่างไรนะวันนี้ค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับกับปูพระเครื่องนะ ผมพยายามนำพระเครื่องนะครับที่เป็นพระแท้นะนำมาให้รับชมกันนะครับอย่างน้อยก็เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแบบฉบับของผมนะครับแล้วก็ได้ให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นนะครับพระแท้ๆนะครับเพื่อที่เวลาจะไปเช่าหาหรือถ้ามีอยู่บนบ้านท่านก็ลองเอามาชมดูนะว่าใช่ไหม เป็นแบบนี้หรือเปล่าและถ้าจะแบ่งให้ปูพระเครื่องได้เอาไว้เช่าบูชาผมก็ยินดีนะเดี๋ยวผมขึ้น ID Line ให้เสมอนะครับในแต่ละคลิปของพระเครื่องนะครับ เอาละครับพูดมาตอนนี้นะ พระเนี่ย หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับ เขาเปิดกุเนี่ย เมื่อตอนปีพุทธศักราช 2481 นะ เขาว่ากุแตกนะครับเพราะว่า เขาจะเอามา สร้างโบสถ์นะครับ สร้างโบสถ์หลังใหม่และทีนี้ ตรงหลุมลูกนิมิตอ่ะ เขาไปเจอนะครับ ก็มีพระอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของกุที่แตกออกครั้งแรกนะปีพุทธศักราช 2481 นะครับจำนวนการสร้างเนี่ยไม่ได้ระบุชัดเจนแน่ชัดนะแต่การสร้างเนี่ยสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เขาว่าน่าจะสร้างตามจำนวนพระธรรมขันธ์ก็ได้นะครับก็คือ 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับเท่ากับ 84,000 องค์นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่า พระก็มีทั้งชำรุดมีแตกมีหักมีอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับตามกาลเวลานะครับแล้วก็การขุดค้นพบนะครับว่าไปโดนไปทำให้หักหรือเปล่านะฮะ ก็เหลือไม่ถึงหรอกครับ ยิ่งนานวันนะครับยิ่งหาแท้ๆได้ยากนะครับ วันนี้ผมดีใจนะได้มีโอกาสนะครับจบ เช่าจบกับพี่เขามานะพี่เขาเมตตาแบ่งปันมาให้ผมนะครับ ผมก็เลย รีบเอามาทำเป็น วิดีโอนะครับชุดนี้นะให้พวกท่านได้รับชมกันนะครับ แล้วก็เล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะก็ปีพุทธศักราช 2510 มั้งครับ ก็ มีการ เขาเรียกยังไงดีนะ ไปเปิดเลยเปิดกุเลยนะครับ ขนพระออกไปนะ อย่างเป็นทางการนะเพื่อที่จะมาสร้างโบสถ์อ่ะ หาปัจจุปัจจัยนะครับมาสร้างโบสถ์นะให้เสร็จก็เลยเปิดให้บูชา องค์ละ50 บาทนะ50 บาทแต่ว่าได้เงินไปเขาว่าได้เงินไปเป็นล้านเลยนะ แล้วก็เลยได้สร้างโบสถ์หลังใหม่นะครับแล้วก็ได้สร้างโรงเรียนด้วยนะครับ พระเด่นทางด้านคงกระพันชาตรีนะครับเอาละพูดมาประมาณสัก5 นาทีละ เดี๋ยวเรามาดูที่องค์พระกันครับ โดยรวมนะครับพระปาง นี้นะครับเป็นปางมารวิชัยนะครับมือ ลักษณะมือนั่งบนกีบบัวนะครับ บัวคว่ำบัวหงายนะเป็นนั่งสมาธิแล้วมีมืออยู่ตรงนี้นะครับสองฝั่งนะครับมีแขนลักษณะของอกนะครับแล้วก็พระพักใบหน้านะ จดจำนะครับพระพักใบหน้าคือ เมื่อเดี๋ยวขึ้นกล้องเข้าไป ตรงนี้นะครับ ว่าลักษณะเป็นเช่นไรนะนี่นะครับเนื้อแก่งๆเนื้อแบบไหนเนื้อมันๆเนื้อแบบไหนนะครับร่องรอยนี่นะครับตรงข้างนะ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปหน่อยแล้วกันครับ นี่นะครับ อย่างตรงนี้ ก็เป็นขอบนะ ติดไหมนะครับดูนะครับ ตามซอกนะครับขององค์พระนะ นี่นะครับ เราจะมองลึกๆเห็นนะตรงนี้ยังติดเป็นสังคติอยู่เลยนะครับนี่นะครับ ยังติดยังคมยังชัดนะรายละเอียดนะครับที่มันต้องคมต้องชัดต้องมีนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับถามผมว่าตรงไหนให้ชี้จุดตำหนิตายตัวเลยว่าตรงนี้คือแท้นะครับผมบอกว่าค่อยๆเรียนรู้ดีกว่าครับค่อยๆเรียนรู้นะครับค่อยๆศึกษาไปนะครับอย่างที่ผมลงกล้องให้เห็นนะครับท่านค่อยๆพิจารณาดูเนื้อขององค์พระนะครับแล้วก็ดูพิมพ์ประกอบไปด้วยนะครับผมไปช้าๆนะครับแต่ผมก็พูดไป เล่าเรื่องราวไปด้วยนะครับแต่ส่วนเรื่องราวขององค์พระน่ะผมขึ้นกล้องแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับกับท่านผู้ชมนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมก็จะได้เห็นเนื้อขององค์พระแล้ว นะครับดูขอบข้างนะครับ นี่ ขอบเนี่ยหนาเลยนะตรงเนี้ย ขอบหนาเลยนะครับ พิมพ์หนาๆแบบนี้นะ ส่วนใหญ่ก็ ถ้ามันสมบูรณ์แบบนี้ก็ค่อนข้างจะหายากอยู่เหมือนกันนะแล้วก็จะมีรอยตรงนี้นี่ พวกรอยพวกเนี้ยเป็นรอยบล็อกนะครับ ตรงเนี้ยเป็นรอยบล็อกนะส่วนข้างหลังที่เวลา ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเขาพูดกันน่ะที่เขาบอกกันน่ะว่าตรงเนี้ย จะมี รอยปาดนะ โอเคเห็นนะรอยปาดนะครับนี่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะว่ารอยกาบหมากนะ ตรงนี้นะ มันลักษณะมันก็เป็นแบบเหมือนกัน เข้าพิมพ์อย่างนี้แล้วกดแล้วก็ ดึงขึ้นอย่างนี้ชะลูดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นคำบอกเล่านะที่เขาว่ากันนะครับแต่องค์นี้ก็มีเนี่ยติดอยู่นะครับนี่ ติดอยู่ช่วงนี้เนี่ยช่วงที่เขาปาดออกมาตรงนี้ ดูง่ายนะองค์เนี้ย ดูง่ายตรงที่ ลักษณะพิมพ์เนี่ยถูกต้องก่อนแล้วปึ้มนี่นะผมอยากให้เพื่อนๆจดจำตรงพระพักตรงช่วงนี้ไว้ด้วยนะครับว่า ลักษณะของพระพัก ช่วงอกตรงนี้นะครับ ลักษณะของขนาดของ ลำองค์หลวงพ่อนะ เป็นเช่นไรนะครับว่าถ้าเราไปเจอเล็กไปใหญ่ไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่ามันผิดทรงผิดแบบ ผิดพิมพ์นะครับเราดูพิจารณาแรกๆก่อนให้มันถูกพิมพ์ไว้ก่อนนะครับ จะใหม่จะเก่าผมเน้นให้มันแท้ไว้ก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาศึกษาพระเครื่องนะครับ เล่นพระแท้ มันมีแต่พุทธคุณนะครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นกลีบบัวนะนี่เนื้อของนี่โอ้โหวันนี้ชัดแล้วชัดแล้วนี่แหละครับ นี่โอ้หลวงพ่อ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับนี่ให้เห็นชัดๆเลยวันนี้โอ้โห สุดยอดครับวันนี้ชอบเลยชอบนี่ อันเนี้ยเป็นคราบข้างในนะเนี่ย ตามข้างในแบบนี้เนี่ยตามตรงนี้นะครับ ที่เป็นซอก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 เนี่ยซอกเนี่ยพิจารณาได้นะ เราส่องเข้าไป ส่องเข้าไปนะครับ นี่เนี่ยเห็นไหมครับตามในซอกเนี่ยนี่เห็นไหม โอ้พระกี่ร้อยปีแล้วความคมความชัดนะน้ำสันของตรงแขนนะครับในซอกมีคราบมีความเก่าเนี่ยมันจะบ่งบอกกันเลยนี่เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมเมื่อตอนก่อนเมื่อสัก 3-4 ปีก่อนผมเคยได้สัมผัสองค์หนึ่งประมาณ องค์ละ 2-3 พันบาทนะตอนนั้น ผมก็ไม่ได้เอาไว้นะ วันเวลาผ่านไป ตอนนี้ผ่านมาประมาณสัก 3-4 ปีอย่างที่ผมบอกนะ 3-4-5 ปีองค์นี้10,000 กว่าบาท ราคา เล่นหานะเพราะว่า ของแท้เริ่มไม่มี นะครับแล้วของดีๆพวกเก็บหมดแล้ว เราก็เลยต้องมาโดนในราคาที่ขยับแล้วครับ ถ้าเช่าไว้ตั้งแต่ตอนนั้นก็แค่ 2-3 พันเอง ตอนนี้มาโดนสัก10,000 กว่าบาท ก็ เอามาเป็นความรู้กันนะครับแล้วเก็บไว้ ให้เป็นสมบัติของลูกหลานได้นะแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับค่านิยมก็หลักหมื่นแล้วนะ เอาละครับผมว่า จบไหมอ่ะ ตอนนี้ให้ดูกันแบบนี้ถ้าจะให้ผมเพิ่มเติมยังไงก็บอกให้ผมทำอีกคลิปแล้วกันนะครับ กินเวลาเพื่อนๆมาวันนี้10 กว่านาทีแล้วนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราให้ดูลักษณะโดยรวมทั่วๆไปกันก่อนเนาะ แล้วก็ดูตามซอกดูองค์พระอะไรประมาณนี้เนาะนี่ฐานนะ นี่ ก็จะมีรอยนะครับ คือเขาใช้ บล็อกกดนะครับ แล้วก็องค์พระวางปาดลงไปนะอันนี้ขอบข้าง มีตรงไหนที่ผมยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมนะอยากจะให้รู้ไปด้วยกันนะครับ อยากจะให้หาพระแท้ไปด้วยกันนะเผื่อที่บ้านมีอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับจดจำนะครับรายละเอียดเหล่านี้เนาะนี่ เป็นรอยของบล็อกเลยนะ เนี่ยนะครับแล้วก็เนื้อที่เห็นเนี่ย แบบนี้นะผมค่อยๆส่องเนื้ออีกทีหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ด้านข้างนะขององค์พระหนาๆเลยนะองค์นี้ล่ำๆเลย ทั้งหนาทั้งล่ำเลยองค์นี้ นี่ เนื้อองค์พระนี่เป็นไง แบบนี้ครับ นี่สีนะครับตรงนี้มีสังคติที่ยังพอมองเห็นด้วยนะ โอ้โหนะ แบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้ตรงแขนนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะทั้งหมดโดยรวม เป็นแบบนี้นะครับสีสันวรรณะแบบนี้นะลักษณะทั่วไปเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีปางสมาธิด้วยแต่ว่าปางสมาธิผมยังไม่ได้เช่ามานะครับ ก็ราคาก็อย่างที่ผมบอกครับเลยเอาองค์นี้มาก่อนนะครับ องค์นี้ก็ค่อนข้างจะ ปางมารวิชัยก็แล้วแต่คนชอบอีกนะครับบางคนก็ชอบปางมารวิชัยบางคนก็ชอบปางสมาธินะครับ ไม่ได้มีผลต่อราคาสำหรับผมนะครับ ทั้งปางทั้งสองปางนะครับแต่ถ้าเป็นปางเนี้ยผมชอบหน่อยนึงว่าเป็นปางมารวิชัยอะไรประมาณเนี้ยผมชอบศิลปะ แบบมารวิชัยแบบนี้ผมก็เลยเอาองค์นี้มาก่อนนะครับนี่นะครับเป็นร่องรอยของขอบข้างนะหนาเตอะเลยองค์นี้องค์พระอ้วนล่ำนะครับดูนะครับพระนูนมีมิตินะเวลามองไม่ใช่แบนๆไม่ใช่แห้งๆ แบนๆแห้งๆแล้วก็พระดูแบบไม่ได้สัดส่วนอะแบบนี้ก็คือเหมือนเขาถอดพิมพ์บ้างอะไรบ้างนะครับ มันก็เลยไม่ได้รูปไม่ได้ทรงนะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้โอเคเลยเอาละวันนี้ น่าจะจบแล้ว โดยสรุปโดยรวมนะครับแบบนี้นะ สนนราคาก็อยู่ประมาณทั้งหมื่นนิดๆนะครับหรือไม่ก็เจอหลักพันไปปลายๆนะครับ 7-8 พัน 9,000 อะไรประมาณนี้นะครับไม่หนีนี้เท่าไหร่นะครับแล้วแต่นะครับว่าขึ้นอยู่ที่การพูดจานะครับต่อรองกันอย่างไรนะครับแต่สำหรับผมนะ ราคาไหน ก็ ไม่สำคัญเท่ากับพระต้องแท้เท่านั้นนะครับอย่างสโลแกนที่ปูพระเครื่องเคยพูดไว้ตั้งแต่ครั้งแรกๆนะครับเงินท่านแท้พระต้องแท้เท่านั้นนะครับ นี่ เอาละวันนี้เรียบร้อยถ้าเกิดอยากจะดูเพิ่มเติมอย่างไรนะครับแล้วก็ชี้จุดตรงไหนนะครับคอมเมนต์พูดคุยบอกผมได้นะเดี๋ยวผมเอามาทำให้ใหม่ว่าท่านอยากเห็นตรงไหนอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซอกตรงไหนตรงไหนแขน หรืออะไรที่เพิ่มเติมนะคอมเมนต์พูดคุยบอกผมนะครับเดี๋ยวผมเอามาลงกล้องให้ดูกันใหม่นะครับ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ เป็นไปได้นะครับแชร์คลิปนี้ออกไปหน่อยนะครับคลิปหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงคลิปพระเครื่องนะครับที่ผมทำนะครับอยากจะได้เผยแผ่ออกไปนะครับ ให้คนที่เขาอยากรู้นะครับแล้วก็มีความศรัทธานะครับ มีความเลื่อมใสในองค์พระนะจะได้เห็นกันนะครับเพราะโดย มากโดยแท้เลยผมเอาพระแท้มาลงครับ ยอมเช่ามาแพงหน่อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่พี่เขาเมตตาครับ เพื่อเอามาทำคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็จบแล้วเนาะ โอเค ตึง แล้วเดี๋ยวไปดูว่าวันพรุ่งนี้นะวันอาทิตย์จะเป็นเรื่องราวของพระเครื่ององค์ไหนนะครับ แล้ววันจันทร์ก็เป็นเรือโยงแต่ว่าวันจันทร์นี้ ผมน่าจะพาท่านผู้ชมทุกท่านออกทะเลนะเดี๋ยวผมจะไปส่งเรือโยงชุดหนึ่งนะครับที่ทะเลนะมาน่าจะ เสร็จ ทันนะภารกิจวันจันทร์นะครับแล้วก็กลับมาติดตามรับชมกันนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวดูครับว่าเป็นพระอะไรมานำเสนอต่อไปนะครับวันนี้ปูพระเครื่องกับสวัสดีครับ